กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่ฮักแพงกันเบิดสุขุสู่คนบ่ว่าสิเป็นภายในหรือว่าต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube แม่ในนภา ชาแนล เนาะโดยมาพบมาพ้อกันกับแม่ในนภามื้อนี้ก็สิพาพี่น้องเดินทางไปหาสาวโสดคือเก่าพี่น้องเอ้ย ซึ่งสาวโสดผู้นี้แม่ในนภาเองก็ยังบ่ทันได้เคยไปหาน้องจักเทื่อเนาะก็สิเดินทางไปหาเพิ่นมื้อนี้เป็นเทื่อแรกเทื่อทำอิฐพี่น้องเอ้ย โดย ซึ่งชื่อเสียงเรียงนามเพิ่นกะ ยังบ่ทันได้ฮู้เนาะรายละเอียดข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับสาวโสดกะสิเข้าไปทักทายสบายดีเข้าไปโอ้ไปล้มพร้อมกันกับพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนนี่แหละโดยฝากติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แม่ในนภาในเด้อถ้าหากว่ามีโฆษณาก็ฝากเบิ่งโฆษณาให้นำแน่เนาะเพราะว่ารายได้นั่นมาจากการเบิ่งโฆษณาพี่น้องเอ้ย โดยขอขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนที่ว่าเขามาติดตามรับชมคลิปของแม่นายนภาตั้งแต่ต้นจนจบเนาะ ขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงโชคมันร่ำรวยเบิดสุขุสุคนเด้อ โดยเพื่อบ่ให้เป็นการเสียเวลาก็เข้าไปทักทายสบายดีไปโอ้ไปลม กับสาวโสดกันเลยเนาะ ไปกันเลยจ้าสบายดีเด้อน้องม่อม
สบายดี
โดย เป็นจังได๋บ่ได้ไปทางใดบ่มื้อนี้
บ่
โดยกินข้าวกินน้ำแล้ว
กินแล้ว
ได้หยังกินมื้อนี้
กินเพอ
ไปกินเพอ
โดย
โอ้ กินเส้นเนาะมื้อนี้เนาะ
แม่น
<laughs> เด็กเส้นตัวนี่ มักกินเส้นว่าซะ อ้ามาพบมาพ้อสาวม่อมเทื่อแรกเทื่อทำอิฐ ก็ผู้จบผู้งามพี่น้องเอ้ย เป็นแบนอยู่เนาะ ปากก็สีชมพูเสื้อก็สีชมพู อ้าเสื้อทางในก็สีชมพูอีกเนาะ
โดย
<laughs> สงสัยเพิ่นมีความฮักเลยพี่น้องเอ้ย มีแต่สีชมพู โอ้ยน้องม่อมหลังจากที่เปิดใจไปแล้วนี่ ก็มีหนุ่มๆเข้ามาโอ้มาล้มแล้วบ่
มีแล้ว
โดย มีแล้วนี่หมายถึงแบบ เพิ่นลมจริงจังบ่หรือว่าทักเข้ามาคุยแบบ ชู้แบบแฟนหรือว่าเป็นพี่เป็นน้อง
เป็นพี่เป็นน้อง
โอ้เป็นพี่เป็นน้องเนาะพี่น้องแต่ว่า คนรู้ใจนี่น้องม่อมมีแล้วบ่หรือว่าจั่งใด
ยัง
ยังบ่ทันได้มีเทื่อเนาะ
โดย
โดยก็มีแบบ อืมผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นทักเข้ามาลมนำจั่งซี้บ่หรือว่าเป็นหนุ่มๆ
โดย
เป็นหนุ่มๆหรือว่าผู้หลักผู้ใหญ่
ผู้หลักผู้ใหญ่ก็ได้
หลักผู้ใหญ่ เข้ามาลมเล่นนะ เป็นนักฮักเป็นแพง
โอ้เนาะความหมายก็คือว่า เป็นผู้ใหญ่ที่ว่าทักเข้ามาลมเนาะน้องม่อม
โดย
<laughs> โดยพี่น้องเอ้ยน้องเพิ่นก็เว้าบ่ค่อยเป็นปานใดเนาะ
โดย
<laughs> ออกกล้องเรื่อยอยู่แต่ก็ยังบ่ทันได้ลึงเนาะน้องม่อม
โดย
โดย <coughs> โดยส่วนหลายหนุ่มๆที่ว่าทักเข้ามาโอ้มาลมหรือว่าโทรมาหลิ้นนำน้องม่อมนี่จะเป็นหนุ่มทางใดเนาะ
หนุ่มไทย
หนุ่มทางฝั่งไทยเนาะ
โดย
โดยหนุ่มลาวเราก็มีแหน่อยู่บ่
มีอยู่
โอ้เนาะเพิ่นกำลังเป็นผู้สาวเนื้อหอมพี่น้องเอ้ยมีทั้งหนุ่มลาวหนุ่มไทยเนาะ
โดย
ที่ว่าทักโทรเข้ามาหลิ้นนำน้องเพิ่นแต่ว่าทางสาวม่อมนี้ก็ยังบ่ทันมีคนของใจเทื่อบ่
บ่
โอ้โดย ทุกมื้อนี้ก็มีคนโทรมาหลิ้นมาลมนำเจ้าอั่นซุมื้ออยู่บ่แบบลมกันตลอดหั้นนะนะ
มี
มีโอ้เป็นผู้บ่าวบ่หรือว่าเป็นผู้หลักผู้ใหญ่
โดย ผู้หลักผู้ใหญ่
โอ้โดยเป็นผู้ใหญ่เนาะ
โดย
แต่ว่าทางฝั่งนั้นบ่ล่ะ
แม่น
โอ้โดยโดยตั้งแต่อั่นน้องเปิดใจมานี่ก็มีอั่นผู้หลักผู้ใหญ่ยื่นมายื่นอั่นมือเข้ามาช่วยเหลือแล้วบ่เป็นสิ่งของหั้นนะ
มีแล้วมีแล้ว
มีอยู่บ่ล่ะ โอ้โดยเพิ่นฝากมาให้เจ้าโดยตรงบ่หรือว่าฝากผ่านช่อง
ผ่านช่อง
โอ้โดยเนาะทางแม่ในนภาเองก็หากะเข้ามาถ่ายทำมาหาน้องม่อมเป็นเทื่อทำอิฐพี่น้องเอ้ย
โดย
<laughs> ที่ว่าผู้ใหญ่เพิ่นได้ฝากเครื่องมาให้น้องม่อมนี่เป็นประเภทแนวอยู่แนวกินบ่หรือว่าแม่นหยังน้อ
เสื้อผ้า
โอ้เป็นเสื้อผ้าเนาะ
โดย
โดย
เสื้อผ้าของใช้ ของใช้นำ
เสื้อผ้าของใช้
โดย
อ๋อโดย เป็นอันผู้หลักผู้ใหญ่ทางทางไทยบ่หรือว่าทางลาว่เรา
แม น แม่น
ทางไทยบ่น้องหล่ะ
โดย
อ๋อโดย <laughs> น้องม่อมดีใจบ่รู้สึกจั่งใด
ดีใจ
ที่ว่าได้รับของจากผู้ใหญ่
ดีใจ
ก็น้องม่อมก็เคยได้รับสิ่งของแบบนี้มาก่อนบ่นอกจากผู้ใหญ่คนนี้บ่ทันเคยเนาะ
บ่ บ่เคย โดย
โอ้โดยยินดีกับน้องม่อมเด้อเนาะก็ขอขอบบุญขอบคุณผู้ใหญ่ที่ว่าเอ็นดูสงสารน้องม่อมเพิ่นเนาะ
โดย โดย
โดย <laughs> เอ็นดูเมตตาน้องเพิ่นทางน้องเพิ่นก็เว้าบ่ค่อยเก่งปานใดพี่น้องเอ้ย น้องม่อมเปิดใจมานี่ก็โดนละบ่
โดย
ได้และเดือน
สิฮอดแล้ว
เดือน
โอ้ใกล้สิฮอดเดือนหนึ่งแล้วเนาะ
โดย
แต่ว่ายังบ่ทันได้มีคนลมจริงจัง
โดย
โดยถ้าว่ามีหนุ่มๆจริงจังจริงใจนี่ก็น้องม่อมก็พร้อมสิปิดใจบ่
โดย
พร้อมที่จะปิดใจเนาะ
โดย
เออแม่นายนภาก็ลืมถามน้องม่อม เพราะว่าแม่นายนภาก็เข้ามาเป็นเทื่อทำอิฐเนาะ
โดย
น้องม่อมเปิดใจหาหนุ่มๆคุยนี่อายุจักปีน้องล่ะหมายถึงหนุ่มๆที่เจ้าเปิดใจอยากคุยนำหั้นนะ
เท่าใดก็เอา
อายุเท่าใดก็คุยได้เนาะ
โดย
ว่าน้องเพิ่นก็ยังน้อยบ่ได้จำกัดอายุเพิ่นก็เปิดโอกาสให้หนุ่มๆเบิดทุกคนได้โอ้ได้ลมนำเพิ่นเนาะ
โดย
โดยการที่ว่าเปิดใจลมได้เบิดนี่ก็บ่แม่นบ่หมายความว่าน้องเพิ่นสิสามารถเป็นแฟนได้กับอันทุกคนเนาะ
โดย
ถ้าว่าอายุหลายเกินไปก็คุยแบบอันเป็นลูกเป็นหลานเป็นพ่อฮักเนาะคุยแบบฮักแพงกันเป็นพี่เป็นน้องกันไว้เนาะน้องม่อม
โดย โดย
<laughs> ก็โอ้ลมได้เบิดเนาะบ่ว่าสิอายุเท่าใดแต่บัดนี้เนาะคนที่เจ้าสิลมแบบเป็นชู้เป็นแฟนตัดสินใจเอามาเป็นคู่ชีวิตนี่อายุประมาณเท่าไหร่น้องล่ะ
โดย สี่สิบห้าขึ้นมา
โอ้สี่สิบห้าขึ้นมาพี่น้องเอ้ยโดยทางน้องเพิ่นก็อยากได้อันอายุหลายกว่าน้องแน่เนาะ
แม่น
ก็สิเป็นผู้ใหญ่สิได้ดูแลน้องได้อะนะโดย <laughs> โอ้แม่น้องม่อมเพิ่นโทรมาพี่น้องเอ้ย <laughs> เพิ่นลมเวียกกินนี่เนาะ
โดย
โดยอันน้องม่อมนี่ก็มักอันคนผิวไปได้น้องล่ะ
อยู่ใดก็เอา
ผิวใดก็เอา
โดย
<laughs> น้องหล่าบ่ได้มีสเปคบ่
บ่
โดยเรื่องความอันสูงนี่เด้จ้ะ
ก็ยังบ่รู้
น้องม่อมนี่สูงเท่าใด
มา มา
ประมาณร้อยห้าสิบเนาะ
โดย
โดย <laughs> น้องม่อมเคยไปเฮ็ดงานไสบ่
บ่
บ่ทันได้เคยไปจักเทื่อ
โดย
โอ้เจ้าก็อยากไปอยู่บ่
อยากไปอยู่
<laughs> ไปเฮ็ดงานอยู่ไทยอยากไปบ่
อยากไป
น้องม่อมนี่มักงานหยัง
งานบ้านงานหยังก็เอา
โอ้แสดงว่างานหยังก็เฮ็ดได้เนาะ
โดย
น้องเพิ่นก็บ่ได้เลือกงานพี่น้องเอ้ยน้องเพิ่นก็เป็นคนขยันอยู่บ้านเรานี่เจ้าเฮ็ดหยังซั้นนะ
ปลูกมัน
ปลูกมัน
โดย
โอ้นอกจากปลูกมันได้ซะไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานหยังแต่ละมื้อ
ก็มีแต่กนมัน
กนแล้วล่ะบ่เดี๋ยวนี้
ยัง
อ๋อปลูกหลายบ่เนาะ
หลายอยู่
อ๋อโดยช่วงนี้ก็มันเป็นราคาอยู่บ่
เบิดแล้วบ่เป็นราคาพู้นว่ะ
น้องหล้านี่ได้เอาไปขายแล้วบ่
ยัง
ยังไม่ได้ขาย
โดย
อ๋อ โดย <laughs> อา โดยเฮ็ดไร่เฮ็ดนาปีนี้ก็ได้ข้าวน้ำจักกระสอบนะ
สามสิบสอบ
สามสิบกระสอบ
โดย
อ๋อ คนในครอบครัวเจ้านี่จักคน
หลายคนอยู่
หลายคนอยู่
หลายคน น้องม่อมนี่เป็นลูกคนที่เท่าไหร่
โดย ลูกหล้า
เป็นลูกหล้าบ่
โดย
พี่น้องเอ้ย ลูกหล้ามูลมังคอน <laughs> กุ้มอยู่กุ้มกินอยู่บ่ข้าวแต่ละปี
บ่
บ่กุ้ม
โดย
อ๋อ เพราะว่าข้าวสามสิบกระสอบเนาะ
โดย
นับทั้งพ่อแม่อ้ายเอื้อยน้องเจ้านี่มีจักคน รู้จักอยู่บ่
สิบเก้า
โอ้ บ่แม่นสิหลายปานนั้นติ น่าสิบ่แม่นนะ <laughs> น้องม่อมเว้าหยอกเด้อนี่ <laughs>
เก้าคน
เก้าคนบ่ โอ้
แม่น
เพราะว่าก็ได้ยินเอื้อยเพิ่นเว้าทางหลัง เก้าคนพี่น้องเอ้ย น้องเพิ่นก็บ่ค่อยรู้ปานใดเนาะ
โดย
โดย <laughs> น้องเพิ่นก็หลงๆลืมๆพี่น้องเอ้ย ลืมเรื่องอันคนในครอบครัวเนาะ อาจจะบ่ได้ค่อยได้อยู่นำกัน ปัจจุบันนี้ก็อยู่นำกันเบิดคุคนบ่
แม่น
ซุมื้อนี้หั้นนะ
โดย
ยังบ่ทันมีไผมีครอบครัวบ่
มีคนเดียว
มีผู้เดียว
โดย
อันนี้นี่เรือนของเจ้าบ่
เรือนเอื้อย
เรือนเอื้อย
โดย
เจ้าน่ะมาหลิ้นบ่หรือว่าจั่งใด
มาอยู่นำเอื้อย
อยู่พี้ตลอด
โดย
อ๋อ โดย เรือนเจ้าเองอยู่ทางใดซั้นนะ
ทางลุ่ม
อ๋อ มื้อหน้ามื้อในแม่ในนภาสิไปหลิ้นไปหาเด้อ พาไปเบิ่งแหน่เด้อ สิพาไปเบิ่งเรือนเนาะ
โดย โดย
โดย <laughs> มื้อนี้ก็เอื้อยก็สิได้ขอตัวเมือก่อนเนาะ มื้อหน้ามื้อในสิแวะมาหลิ้นมาเยี่ยมมายามใหม่
โดย โดย
โดย อ้อ ลืมถามช่องทางติดต่อ เจ้าอั่นมีโทรศัพท์หลิ้นอยู่บ่
ไปกับเอื้อย
หลิ้นเฟซบ่หรือว่าหยัง
เฟซก็เล่น LINE ก็เล่น
โอ้ โดย เดี๋ยวสิเอาช่องทางติดต่อไว้เนาะ เผื่อมีหนุ่มๆสนใจ
โดย โดย
โดย ก็ไผที่อยากโอ้อยากลมกับน้องม่อมก็ทักแชตเข้ามาหาแม่ในนภาได้เด้อเนาะ ยินดีที่จะเป็นสะพานรักให้ <laughs> โดยแม่ในนภาเมือก่อนเด้อ มื้อหน้ามื้อในสิมาหลิ้นมาเยี่ยมมายามใหม่
โดย สบายด
สบายดีี